สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาของวันที่ สิบเอ็ด นะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ลาวพัฒนาก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวัน จันทร์ พุธศุกร์เท่านั้นนะครับเมื่อวันที่แปดที่แล้วมานะครับตรงกับวันศุกร์นะก็ลาวพัฒนาก็งดนะครับงดเพราะว่าตรงกับวันสำคัญของเขานะครับเขาก็เลยหยุดนะครับก็เลยไม่ได้ลงนะครับลงอยู่แต่ ไม่ไม่ไม่ได้มีคำเฉลยไม่มีคำตอบว่าออกอะไรประมาณนี้ว่างั้นเถอะครับก็เลื่อนมาออกวันที่สิบเอ็ดนะครับเป็นทางการเลยวันนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดวันนี้ก็เป็นกับวันจันทร์นะครับก็จะตามปกติแล้วนะจันทร์พุธศุกร์ก็ตามปกติแล้วลาวพัฒนาก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับออกเวลาสองทุ่ม ถึงสองทุ่มครึ่งนะครับของทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับอืมสักครู่นะครับ กดไลค์กดแชร์ ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้วันจันทร์นะสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าเราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับแทนคำขอบคุณนะแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ มีเลขอะไรมาฝากแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ วันที่สิบหกนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยเอาไม่ใช่วันที่สิบหก <laughs> ขออภัย วันที่สิบเอ็ดอ่ามาอย่างดีเลยมาเสีย อืม วันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลาวพัฒนานะ มีเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์ออกเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับขอเรียนให้ท่านที่เข้ามาใหม่ทราบนะ เด่นเน้นบนนะครับเด่นเน้นบนนะครับเน้นบนนะอย่าลืมนะ หนึ่งสองสามสี่นะครับเลือกเอานะอาจารย์ขอเลือกที่หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามนะครับตามนี้นะครับ ครับ หนึ่งสองสามแล้วคู่ของมันราคานี้ คู่ของหนึ่งสองสามใครชอบเลขสี่ก็จัดไปนะครับอืมใครชอบเลขสี่ก็ไปจัดไปนะครับหนึ่งสองสามคู่กับเจ็ดแปดเก้านะครับส่วนศูนย์นี่เป็นตัวรองนะศูนย์นี่เป็นตัวรองนะครับอืมอ่าครับคราวนี้เราก็มาจับคู่กันคราวนี้ว่า คู่ไหนที่จะมาก่อนนะครับจะขอเน้นตัวเน้นก่อนนะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอืม เขาหมายเขาว่าหนึ่งเด่นนะหนึ่งเด่นนะครับอืมคราวนี้ตัวที่สองก็เด่นคราวนี้ เจ็ดสามสามเจ็ดหนึ่งกับสามเด่นนะครับ อืม แปดสามสามแปด เก้าสามสามเก้านะครับอ่า ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือสองนะครับ เจ็ดสองสองเจ็ด แปดสองสองแปดเก้าสองสองเก้านะครับส่วนสี่ใครชอบก็จัดไปนะครับถ้าสี่มาก็สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ราวๆนี้นะครับประมาณนี้นะครับอ่าเรามาดูชุดวินของเรา ชุดวินมีเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ขอเลือกหนึ่งสองสามสี่เนี่ยขอตัดสินใจเอาหนึ่งกับสามนะครับมาวินกับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะอ่าตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เรามาดูคู่ที่ว่าเด่นที่สุดนะครับเด่นที่สุดก็คือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปดสองหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ ส่วนสามเด่นก็เจ็ดสามสามเจ็ดแปดสามสามแปดเก้าสามสามเก้านะครับส่วนสองกับสี่นะครับสองกับสี่เนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ อ่าเรามาดูใกล้ๆกันนะครับคราวนี้นะอืม งวดที่แล้วแตกเลยนะครับออกออกออกสามตัวบนเลยแล้วก็หกสี่ล่างด้วยนะครับอืม ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีก็แล้วกันนะ ส่วนท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็สู้ๆต่อไปนะครับเด่นบนนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับขอเรียกที่หนึ่งสองสามนะ ส่วนสี่ใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ขอไปคู่กับเจ็ดแปดเก้านะครับส่วนศูนย์ใครชอบก็จัดไปนะครับ จับคู่กันออกตามที่ชอบก็ออกมาตามนี้นะครับ อืมเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง สามหนึ่งแปดแปดสามเก้าสามไปกลับด้วยนะครับไปกลับด้วยนะครับส่วนชุดวินก็อยู่ตรงนี้นะอ่าชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับ อามาดูสายรูดสายวิ่งคราวนี้ เน้นที่ไหน เน้นที่หนึ่งนะครับ ลองที่ไหนลองสามนะครับอืมส่วน สองกับสี่ใครชอบก็จัดไปนะครับอืมประมาณนี้นะครับส่วนสองกับสี่ใครชอบก็จัดไปนะครับสามนะครับสามลอง หนึ่งนะครับตามนี้นะครับ เน้นที่รูดกับวิ่งก็หนึ่งกับสามนะครับ เน้นที่เจาะก็แถวนี้นะครับแถวนี้นะแถวนี้นะครับเน้นที่วินก็แถวแถวนี้นะครับ วินนะครับ ลาวพัฒนาออกสองทุ่มครึ่งนะครับ วันที่สิบเอ็ดวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะตามนี้เลยนะครับจดเอาจดเอา capture หน้าจอไว้นะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอันท้าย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 อีกนะครับท้ายท้ายมันจะ ดู อันนั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ อ่าจดแล้วยังครับ จดแล้วยังอ่าตามนี้นะ ตามนี้เลยนะครับ อืมอ่าดูไม่ทันมือแตะวิดีโอไว้นะครับ อ่ามาดูรายการสุดท้ายค่ะนี่มาดูรายการสุดท้ายนะครับ รายการสุดท้าย ก็จะเป็น รูปที่มันชัดๆนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าจดเอาเลยนะครับจดเอาเลยนะครับ อืม เดี๋ยวจะให้ดูเต็มๆอาจารย์บังไม่เป็นไรหรอก เอาล่ะมองเห็นเต็มๆนะนี่เนาะ มองเห็นตัวนี้ก็แล้วกันเนาะ อันอื่นส่วนเอาเอาเฉพาะส่วนที่สำคัญนี่ก็แล้วกัน อ่าเอาส่วนส่วนที่สำคัญนี่ก็แล้วกันนะ ตามตามนี้นะครับอืม จดเอาไปเลยค่ะนี่ จดเอาไป เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เจ็ดสองแปดสอง ตามนี้นะครับ อันนี้เขียนผิดหรือเปล่า ไม่ผิดนะตรงกันอยู่เนาะอืม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองนะครับ เจ็ดสามแปดสามเก้าสามนะครับตามนี้นะครับ อืมจดเอานะครับแคปเจอหน้าจอไว้นะครับ ก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะฮะไม่ไม่จนครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ